สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปทำบุญนะครับถวายเทียนที่วัดศาลพันท้ายนะครับแล้วก็มีลิงหลับไปแล้วข้างหลังนะวัดนี้มี story นะครับโด่งดังไปทั่วประเทศเลยจริงๆโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับผมก็เคยมาปิดการขายที่ดินได้แปลงหนึ่งนะครับแบบโคตรบังเอิญแต่ไม่บังเอิญนะครับเดี๋ยวมาเล่าประวัติกันว่าที่นี่มีประวัติยังไงนะครับ ที่นี่มีประวัติตั้งแต่สมัยก่อนนะครับเป็นเรื่องจริงด้วยที่มีพันท้ายนรสิงห์นะครับเขาก็เป็นชาวบ้านเนี่ยแหละแล้วก็มีพระเจ้าเสือนะปลอมเป็นชาวบ้านแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านนะปรากฏว่าเขาก็จะชอบต่อยมวยด้วยกันทั้งคู่ก็เลยไปเจอกันแล้วก็ต่อยกันปรากฏว่าพระเจ้าเสือเนี่ยเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้นะครับทีนี้ก็มาเจอกันอีกทีตอนที่เรียกตัวเข้าวังนะครับก็ไปเจอพันท้ายนรสิงห์พอพันท้ายนรสิงห์เห็นพระเจ้าเสือตกใจนะครับเป็นพระเจ้าเสือนั่นเองเป็นกษัตริย์นะครับเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่พันท้ายนรสิงห์เนี่ยเขาก็ไปเป็นคนบังคับเรือนะครับแล้วก็เผลอบังคับเรือที่พระเจ้าเสือเนี่ยไปด้วยแล้วก็ไปชนกับนะครับหินโสโครกปรากฏว่าตามกฎมนเทียนบานแล้วเนี่ยจะต้องประหารชีวิตนะครับพระเจ้าเสือก็บอกว่าด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันไม่ต้องประหารชีวิตหรอกแต่ด้วยความจงรักภักดีของพันท้ายนรสิงห์นะครับก็เลยบอกว่าไม่ได้กฎก็คือกฎนะครับก็เลยสั่งประหารชีวิตตัวเองนะครับมีลานประหารอยู่ตรงนั้นด้วยเป็นที่มาของวัดศาลพันท้ายนรสิงห์นี่แหละแล้วผมเองก็มีเรื่องบังเอิญนะครับที่เคยขายที่นะครับได้ค่าคอมมาประมาณล้านหนึ่งเลยนะครับได้มาโคกับพี่คนหนึ่งก็ได้กันคนละ 500,000 เนาะก็เป็นเรื่องที่บังเอิญนะครับมีลูกค้าผมอยากจะซื้อโรงงานแต่ว่าไม่ได้ปิดนะครับแล้วเขาก็เลยไปซื้อที่อื่นปรากฏว่าซื้อผิดไม่ได้เช็คผังสีก่อนนะครับทีนี้พอเช็คผิดปุ๊บเราก็เลยมีความต้องการก็เลยส่งเข้าไปในห้องปรากฏว่าพี่คนนี้ก็ส่งที่ดินมาให้ผมก็เลย forward ไปให้เขาต่ออีกทีนึงนะครับปรากฏว่าเขานัดดูแล้วก็ทำสัญญานะครับปิดการขายได้ค่าคอมมานะครับพอดูเขตดูตำบลนะครับปรากฏว่าเป็นตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับหรืออำเภอพันท้ายนรสิงห์ผมจำไม่ได้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้ผมได้มาทำบุญในวัดนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบความมูนะครับบอกก่อนว่าเป็นความเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อในครั้งแรกนะครับเราศรัทธาได้แต่เราไม่งมงายนะครับก็ถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอนี้มันเป็นประโยชน์ยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับและถ้าใครปิดการขายที่ดินปิดการขายทรัพย์ได้แล้วก็อย่าลืมตัดเงินบางส่วนเพื่อที่จะ เอาไปทำบุญเอาไปทำทานนะครับให้เป็นประโยชน์ก่อนที่เราจะหมดลมหายใจไปจากโลกนี้นะครับและอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าคุณคือคนเดียวที่มีค่ามากที่สุดในโลกแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ